เอาละครับกราบที่ผมมาพบกับผมระดับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1379 ถึงตอนที่ 1380 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ หลังจากนั้นไม่นานจารึกของชนทั้งหมดบนระฆังสีดำก็ได้แตกสลายหายไปและแม้แต่ระฆังสีดำเองก็เริ่มสลายหายไปเช่นกันและเมื่อมรดกต่อทอดของระดับชนหายไปมันจะไม่มีผู้ตัวคนใดอยู่ในที่แห่งนี้อีกต่อไปถ้าหากวัตถุโบราณดังกล่าวของระดับชนได้ตกอยู่ในการครอบครองของบริษัททั้งสี่พวกเขาก็เกรงว่ามันนั้นก็คงจะรับการคุ้มครองและสามารถใช้ได้อย่างยาวนานเพราะพวกเขาเหล่านั้นจะทำการควบคุมโควต้าอย่างเข้มงวดอย่างแน่นอนซึ่งด้วยวิธีการแบบนี้เท่านั้นพวกเขาจึงสามารถใช้มรดกต่อทอดของระดับบรรพชนได้เป็นเวลานานแต่ในตอนนี้เผ่ามนุษย์ไม่ได้มีความสามารถในการผูกขาดมรดกตกทอดของระดับบรรพชนได้ดังนั้นเย่เทียนจึงได้เลือกทำเช่นนี้ขึ้นมาแต่ก็แน่นอนว่าเผ่ามนุษย์นั้นจะไม่ได้สูญเสียอะไรมากนักเพราะท้ายที่สุดแล้วซึ่งบริสิทธิ์ของระดับบรรพชนชิ้นนี้ก็ได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเผ่ามนุษย์ไปอย่างมากมันมีบริหารจากหลายคนของเผ่ามนุษย์ที่ได้ฝึกฝนที่ได้รับระดับอาจารย์ที่อยู่ในระดับต้นๆให้ไปสู่ขอบเขตความสมบูรณ์แบบหรือแม้แต่ระดับขีดจำกัดได้ด้วยซ้ำส่วนการฝึกฝนที่ได้รับอื่นๆนั้นพวกเขาก็ต่างสามารถที่จะฝึกฝนมันจนถึงระดับสูงได้แล้วเวลาหลังจากนี้บรรพบุรุษแห่งอาณาจักรเหล่านี้ของเผ่ามนุษย์จะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาทีละคนแต่อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือเย่เทียนอย่างไม่ต้องสงสัยเขานั้นสามารถฝึกฝนดาบมิติของเขาให้ไปถึงระดับขีดจำกัดได้ซึ่งมันนั้นเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ซึ่งมันที่เท่ากับการยกระดับรากฐานการเพาะของเขาเข้าสู่อีกหนึ่งระดับเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะเป็นทราสิทธิมิติของเขาที่ได้มาถึงระดับขีดจำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทางกลับกันเย่เทียนนั้นก็ไม่เข้าใจเล็กน้อยเกี่ยวกับกฎเกณฑ์บรรพชนแห่งสวรรค์ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ดีดอกไม้คริสตัลแห่งบรรพกาลและมรดกตกทอดของระดับบรรพชนการกำเนิดขึ้นของโอกาสทั้งสองนี้มันได้ทำให้บริหารจากหลายคนเริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามใครๆก็สามารถเห็นได้ว่าโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามนั้นไม่ใช่โลกศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาอีกต่อไปหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเย่เทียนมีโดยสิทธิ์ในสงครามเป็นผู้สนับสนุนอยู่มันก็สันนิษฐานได้ว่าดินแดนสิทธิ์แห่งอื่นก็คงจะไม่เกียรติที่จะเข้ามาครอบครองโลกโบราณสิทธิ์ต้องห้ามแต่แน่นอนแต่เนื่องจากยังมีประโยชน์สิทธิ์แห่งสงครามอยู่แม้ว่าประโยชน์สิทธิ์อื่นๆเห็นว่าโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามนั้นไม่ได้ธรรมดาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะยึดครองโลกโบราณสิทธิ์ต้องห้ามได้อยู่ดีในวันต่อมาไม่เพียงแต่ภายในโลกโบราณสิทธิ์ต้องห้ามเท่านั้นแต่มันนั้นจะมีสมบัติดีๆมากมายเกิดขึ้นภายในจากเตาซันอีกด้วยซึ่งสมบัติดีๆมากมายเหล่านี้ต่างก็ตกอยู่ในการครอบครองของเผ่ามนุษย์เนื่องจากในขณะนี้อาณาจักรเตาซานเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นมีจำนวนที่มากที่สุดและสมบัติระดับทั่วไป บรรพบุรุษอาณาจักรระดับสูงสุดและบรรพบุรุษอาณาจักรระดับผู้แก่สูงจะไม่ทำการเข้ามาแย่งชิงพวกมันกับมนุษย์อย่างแน่นอนดังนั้นในระดับที่ต่ำกว่าขอบเขตบรรพบุรุษเผ่ามนุษย์จึงสามารถที่จะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งได้เมื่อเวลาผ่านไปเผ่ามนุษย์ก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแม้เย่เทียนจะยังคงอยู่ในขอบเขตของอาณาจักรระดับสูงสุดแต่เขานั้นก็มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นกันเขาได้ทำการขัดเกลาจิตวิญญาณเนื้อหาของอาณาจักรและร่างกายของอาณาจักรอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจำเป็นจะใช้เวลานานในการยกระดับไปถึงขอบเขตขีดจำกัดในขอบเขตของอาณาจักรระดับสูงสุดเพราะท้ายที่สุดแล้วเย่เทียนก็ไม่อยากที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตของอาณาจักรผู้แข็งสุดในตอนที่เขายังไม่ถึงระดับขีดจำกัดไม่เช่นนั้นในตอนนี้เขานั้นสามารถที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตของอาณาจักรระดับผู้แข็งสุดได้ตลอดเวลาในดินสิทธิ์ต้องห้ามไปขอมือปฏิสิทธิ์แห่งหญิงสาวนักบุญจิงอี้ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามซึ่งเธอนั้นมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมากในเวลานี้โรคโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามนั้นไม่ใช่โรคธรรมดาหลังจากที่มีโรคแห่งจิตวิญญาณที่กำเนิดขึ้นได้ไม่นานมันก็สามารถให้กำเนิดดอกไม้คริสตัลแห่งจิตวิญญาณขึ้นมาได้และหลังจากนั้นอีกไม่นานกลับมีมรดกต่อทอดของระดับเยาวชนถือกำเนิดขึ้นมาโรคศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้โรคโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามนั้นยังสามารถถือกำเนิดทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากมันนั้นไม่เหมือนกับโรคโบราณศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นแม้ว่ามันจะมีโอกาสมากมายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามเป็นความมืดแต่โอกาสที่ดีมากมายนั้นโดยพื้นฐานแล้วพวกมันทั้งถูกควบคุมโดยบุตรอาณาจักรผู้จงโคภาหรือแม้แต่บุตรอาณาจักรระดับพนันถ้าหากเราเดินทางไปยังที่แห่งนั้นเราก็อาจจะสามารถต่อสู้เพื่อโอกาสของโรคโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามได้ในกรณีที่มีโอกาสอารัมค่ามากมายปรากฏตัวขึ้นมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเราในอนาคตเพื่อที่จะโจมตีขอบเขตของอาณาจักรระดับผู้แข็งสูงนักบุญจิงอี้ได้คิดกับตัวเองแต่อีกหนึ่งปัจจัยก็คือเธอนั้นต้องการทราบว่าในตอนนี้ความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นไปถึงระดับใดกันแลในตอนที่เธอเพิ่งจะกลับมาจากอาณาจักรทองศักดิ์สิทธิ์เธอนั้นยอมรับว่าเธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เทียนเลยแต่ในตอนนี้ภายใต้การฝึกฝนอย่างเต็มที่ของบริษัทจิงอี้และความช่วยเหลือของพ่อแม่ของเธอแม้ว่าขอบเขตการเพาะของเธอนั้นจะอยู่ในขอบเขตของอาณาจักรระดับสูงสุดเท่านั้นแต่พลังการต่อสู้ของเธอนั้นทรงพลังไปอย่างมากและหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากสมบัติล้ำค่าเธอนั้นก็ยังสามารถที่จะยกระดับตราสิทธิ์ของเธอให้ไปถึงระดับขีดจำกัดได้อีกด้วยในตอนนี้เธอสามารถที่จะฝึกฝนด้านกายสิทธิ์ของเธอให้ไปถึงระดับขีดจำกัดได้แล้วต้องบอกเลยว่าในฐานะนักบุญเธอนั้นมีทรัพยากรที่ไม่ใครสามารถจินตนาการได้แม้ว่าเย่เทียนจะเป็นผู้ได้รับพรสวรรค์จากระดับบรรพชนแต่การฝึกฝนด้วยทรัพยากรที่แท้จริงของเขานั้นยังคงห่างไกลจากการเทียบเคียงกับผู้ได้รับพรสวรรค์จากระดับบรรพชนคนอื่นเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ตนคนอื่นพวกเขานั้นต่างก็มีตาจาที่อยู่ในขอบเขตระดับบรรพชนดูแต่เย่เทียนนั้นไม่ได้มี และในวันนี้นักบุญจิงอี้ก็ได้พากลุ่มบุญอาณาจักรผู้แข็งสุดเดินทางไปยังอาณาจักรเตาซาเพื่อเข้าสู่ร่มปราสิทธิ์ต้องห้ามและนอกเหนือจากนักบุญศิษย์จิงอี้แล้วยังมีอัจฉริยะบางคนจะเรียนศิษย์ต้องห้ามเป็นความมืดที่กำลังเดินทางไปยังอาณาจักรเตาซานทีละคนและพวกเขาหลายคนนั้นต่างก็เป็นอัจฉริยะที่เชี่ยวชาญในขอบเขตบนอาณาจักรผู้แข็งสุดด้วยเช่นกันถ้าหากบนอาณาจักรเหล่านี้เดินทางมาถึงอาณาจักรเตาซานการแข่งขันเพื่อทำการแย่งชิงทรัพยากรในโลกโบราณต้องห้ามนั้นก็อาจจะมีระดับที่สูงขึ้นไปอย่างมากบุรสิทธิ์แห่งกฎวิธีผู้ยิ่งใหญ่จากบริษัทในสงครามกำลังจะเดินทางมาปรมาจารย์วิญญาณที่แท้จริงได้ทำการแจ้งข่าวให้กับเย่ทีผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นหรือเย่เทียนไม่รู้ว่าผู้ที่มีสถานะสูงส่งที่ปรมาจารย์วิญญาณที่แท้จริงกล่าวถึงนั้นคือใครกันปรมาจารย์วิญญาณที่แท้จริงก็ไม่ได้ปล่อยให้เย่เทียนทำการคาดเดาเองเขาจึงได้กล่าวออกมาว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่คนนี้ที่มาจากบริษัทในสงครามเขานั้นเป็นบุตรแห่งจากผู้แก่สุดเช่นเดียวกับข้าแต่ฐานะของเขานั้นไม่ได้ธรรมดาเขานั้นมีรายชื่อกันยันดาของขอบเขตบริษัทผู้แก่สุดและแม้กระทั่งเคยทำการสังหารบรรพบุตรแห่งจากผู้จงโคพันมาด้วยซ้ำอยู่ในรายชื่อกันยันดับของบุตรแห่งจากผู้แก่สุดอย่างนั้นเลยเย่เทียนที่เคยได้ยินเกี่ยวกับการจัดอันดับนี้มาก่อนมันมีรายชื่อการจัดอันดับขอบเขตผู้แก่สุดดูภายในบริษัทต่างๆและในรายชื่อการจัดอันดับในขอบเขตบริษัทผู้แก่สุดนั้นถ้าหากเป็นอันดับต้นแม้แต่บริษัทผู้แก่สุดในอันดับที่หนึ่งก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่อันดับเหล่านี้ได้ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันมันมีบริษัทผู้แก่สุดกี่คนแรกที่ถือกำเนิดขึ้นมาในบริษัทต่างๆแม้ว่าบริษัทผู้แก่สุดบางคนจะมีสมบัติที่สามารถโจมตีขอบเขตบริษัทผู้จงโคพันได้แต่พวกเขากลับไม่รีบร้อนที่จะโจมตีขอบเขตของบริษัทผู้จงโคพันแต่กลับเลือกที่ยังอยู่ในขอบเขตของบริษัทผู้แก่สุดสำหรับบรรพบุตรอาณาจักรจำนวนในวัตถุขอบเขตของบริษัทผู้จงโคพันนั้นที่เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงได้อยู่ในขอบเขตของบริษัทผู้แก่สุดมาเป็นเวลานานเพื่อที่จะทำการเสริมสร้างรากฐานของพวกเขาเพียงเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นเพียงเล็กน้อยหลังจากที่กลายเป็นบริษัทผู้จงโคพันแล้วและด้วยวิธีการแบบนี้แม้ว่าเขาจะมีความหวังที่จะสามารถยกระดับกลายเป็นบริษัทดับนันในอนาคตได้แต่พวกเขาก็มีสมบัติที่จะครอบครองของแข็งแกร่งในขอบเขตของบริษัทผู้จงโคพันได้ยกตัวอย่างเช่นปราจารย์โกลหิตเขาเนี่ยก็อยู่ในขอบเขตบริษัทผู้จงโคพันและเขาก็สมพลังไปอย่างมากในขอบเขตของบริษัทผู้จงโคพันเขาสามารถสังหารบริษัทผู้จงโคพันระดับทั่วไปได้อย่างง่ายดายและจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีบริษัทผู้แข่งสุดโบราณจำนวนมากที่อยู่ในบริษัทแต่ละแห่งดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่สามารถเข้าสู่รายชื่ออันดับ 30 อันดับแรกในขอบเขตของบริษัทผู้แข่งสุดได้ท่ามกลางบริษัทโบราณจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นในบรรดาบริษัทผู้แข่งสุดของบริษัทแห่งสงครามมันหนึ่งก็ยังมีระนักบุญดู แต่มันกลับมีเพียงแค่100คนเท่านั้นที่อยู่ในรายชื่อของจันดับในขอบเขตกระบวนจักรผู้แก่สูโดยนั้นพวกเขาที่รายชื่อของจันดับจึงมีสถานะที่สูงส่งไปอย่างมากและไม่ได้อ่อนแอไปกองบริจาคผู้จงโคพันสำหรับปราจารย์วิญญาณที่แท้จริงบรรพบุรุษจากผู้แก่สุดที่ในชื่อของจันดับสามารถสังหารเขาได้อย่างง่ายดายดังนั้นคนผู้นี้จะต้องเป็นผู้แข่งที่อยู่ในผู้แข็งแกร่งอีกทีและจากคำบอกเล่าของอาจารย์วิญญาณที่แท้จริงเย่เทียนก็ได้รู้ชื่อของบรรณาจักรผู้นี้ปรมาจารย์แฮริ่งปรมาจารย์แฮริ่งนั้นเขานั้นได้เป็นบริษัทคนแรกของบริษัทแห่งสงครามมาเป็นเวลานานและเขาก็อยู่ในขอบเขตของบริษัทผู้แข็งสุดมาเป็นเวลานานมากแล้วในความเป็นจริงด้วยความสามารถและศักยภาพของเขาถ้าหากเขาต้องการที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตบริษัทผู้จงโคพาเขาคงจะสามารถทำมันได้อย่างง่ายดายและเมื่อปรมาจารย์แฮริ่งยกระดับเข้าสู่ขอบเขตบริษัทผู้จงโคพาการดำรงอยู่ของเขานั้นก็อาจจะเทียบเท่ากับปราจารย์กรเหตุและเขาจะต้องเป็นหนึ่งในผู้นำระดับสูงของประตูสิทธิ์แห่งสงครามอย่างแน่นอนแต่จนถึงตอนนี้ปรมาจารย์แฮริ่งก็ยังไม่ทำการยกระดับผ่านใดๆซึ่งแม้แต่บริษัทผู้แข่งสุดจำนวนมากก็ยังไม่ทราบสาเหตุดังกล่าวเพราะผู้ตนทุกคนต่างก็รับรู้กันดีว่าปรมาจารย์แฮริ่งนั้นได้ทำการบ่มเพาะเนื้อหาของอาจารย์และพลังงานของอาจารย์ให้อยู่ในขอบเขตระดับเพียงกัดได้แล้วและแม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็สามารถให้กำเนิดเสวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วเช่นกันทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะยกระดับต่อไปล่ะเย่เทียนนั้นจึงได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตบริจักรผู้แก่สูดังนั้นเขาจึงไม่อาจที่ทราบความลับดังกล่าวได้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แปลกใจเกี่ยวกับมันเขารู้สึกว่ายังมีบริจักรระดับสูงจำนวนมากที่ยังคงอยู่ในขอบเขตของบริจักรผู้แก่สูดังนั้นมันจำเป็นจะต้องมีผลดูเพราะมันไม่มีทางที่ว่าเขาจะเสียเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์อย่างแน่นอนแม้ว่าตอนนี้เย่เทียนจะเป็นบริสุทธิ์คนแรกแต่ความแข็งแกร่งและฐานะของเขานั้นยังด้อยกว่าปราจารย์แฮริ่งผู้นี้ไปอย่างมากดังนั้นถ้าหากปราจารย์แฮริ่งเดินทางมาถึงเขาเองก็จำเป็นจะเดินทางไปพบเขาเช่นกันอีกไม่นานพวกเราก็คงจะได้เจอกันในไม่ช้าเย่ทีซึ่งถูกนำโดยปราจารย์วิญญาณที่แท้จริงก็ได้เดินทางมาถึงทวีปแห่งดวงดาวที่อยู่ในโลกโบราณสิทธิ์ต้องห้ามเราได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดต่อสู้สีน้ำเงินผู้หญิงคนนี้ก็คือปราจารย์แฮริ่งนั่นเองยินดีที่ได้พบปราจารย์แฮริ่งเย่เทียนได้ทำการทักทายอย่างสุภาพและในขณะที่ทักทายเย่เทียนก็ได้สังเกตเห็นปราจารย์ผู้แก่สุดจำนวนหลายสิบคนที่อยู่รอบปราจารย์แฮริ่งบรรพบุรุษจากผู้แก่สุดตอนนี้ล้วนแต่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของอาจารย์แฮริ่งทั้งหมดและพวกเขาทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นสตรีซึ่งไม่ใช่สาวกของบริษัทแห่งสงครามแต่เป็นเพียงผู้พิทักษ์ส่วนตัวของอาจารย์แฮริ่งเท่านั้นแต่บุรุษจากผู้แก่สุดตอนนี้ไม่ได้อ่อนแอพวกเธอเหล่านี้ล้วนแต่เป็นชัยชนะที่โดดเด่นที่พระอาจารย์แฮริ่งสั่งสอนมากับมือและพวกเธอก็เต็มใจที่จะติดตามพระอาจารย์แฮริ่งไปและภายใต้การบ่มเพาะของพระอาจารย์แฮริ่งพวกเธอจึงเริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นทีละคนและในทุกวันนี้บรรพบุรุษจากผู้แก่สุดแต่10คนเหล่านี้ก็สว่างไปอย่างว่า พลังการต่อสู้ของพวกเธอนั้นแต่ก็อยู่ในขอบเขตระดับสูงสุดในขอบเขตของบุญจักรผู้แข็งสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพวกเธอบางคนนั้นก็เป็นบุญจักรระดับผู้แข็งสุดระดับที่3ซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าสิ่งที่เรียกว่าบุรสิทธิ์มาแต่นอกการมีบุญจักรผู้แข็งสุดจำนวนมากก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งเช่นกันบุรสิทธิ์แห่งกฎวิธีเพราะนั้นอยากที่จะฝึกฝนในโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามเจ้าคงจะไม่รังเกียจหรอกนะปรมาจารย์แฮริ่งได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มไม่เป็นไรอย่างแน่นอนเย่เทียนได้กล่าวออกมาหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ทำการพูดคุยกันต่อไปเย่เทียนรู้สึกว่าการพูดคุยกับปรมาจารย์แฮริ่งนั้นง่ายไปอย่างมากและดูเหมือนว่าอารมณ์ของเธอนั้นจะอ่อนโยนเช่นกันแต่เย่เทียนไม่ได้คล้อยตามแม้แต่นิดเพราะมันก็อาจจะเป็นการแสดงก็เป็นไปได้ต้องบอกเลยว่าความแข็งภายในปัจจุบันของเขานั้นอาจจะด้อยกว่าปรมาจารย์แฮริ่งไปอย่างมากดังนั้นการปรากฏตัวของปรมาจารย์แฮริ่งในที่นี้มันจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาและแม้ว่าเย่เทียนจะสามารถใช้พลังงานของโลกโบราณศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามได้แต่เขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะเอาชนะปรมาจารย์แฮริ่งได้ในวันต่อๆมาบุคคลสำคัญที่แดนสิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดก็เดินทางมาถึงทีละคนและพวกเขาแต่ละคนนั้นก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าปรมาจารย์แฮริ่งเลยและแม้แต่นักบุญติงอี้ก็เดินทางมาด้วยและเมื่อเย่เทียนรู้ข่าวแต่เขาก็ไม่ได้เดินทางไปพบกับนักบุญติงอี้เพราะท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองนั้นค่อนข้างที่จะปกติทั่วไปและพวกเขาก็ไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆในขณะนี้เย่เทียนก็ได้ฝึกฝนด้วยพลังที่มีของทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่การควบคุมพลังงานและเนื้อหาของอาณาจักรให้ไปอยู่ในระดับขีดจำกัดให้รวดเร็วที่สุดจากนั้นถึงจะทำการยกระดับจิตวิญญาณของเขาให้ไปอยู่ในระดับขีดจำกัดเช่นกันถ้าหากเป็นแบบนั้นเขาจะสามารถโจมตีขอบเขตกระบวนจักรผู้แข็งสุดได้และเมื่อเขาสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตของบริจักรผู้แข็งสุดได้เขานั้นก็จะสามารถก่อทางทุบสรรพสิ่งได้เนื่องจากมีวิธีกระบวนจักรผู้แข็งสุดอยู่ความเร็วในการฝึกฝนของเย่เทียนนั้นจะรวดเร็วไปอย่างมากและพลังงานของอาณาจักรและเนื้อหาของอาณาจักรก็ได้รับการขัดเกลามากขึ้นทุกวันและส่วนจิตวิญญาณของเขานั้นก็ทำการฝึกฝนในโลกแห่งจิตวิญญาณดังนั้นความเร็วในการพัฒนาของเขาจึงไม่ได้ช้าเลยแต่จนถึงตอนนี้มันก็จำเป็นจะใช้เวลาอีกนานในการฝึกฝนจนถึงระดับขีดจำกัดของขอบเขตของบริษัทระดับสูงสุดเพียงแต่ว่าเขาจะใช้สมบัติบางอย่างที่สามารถทำให้เนื้อหาของอาณาจักรและพลังงานของอาณาจักรได้รับการปรับปรุงอย่างรวดเร็วเขาก็อาจจะสามารถฝึกฝนให้มันไปถึงระดับขีดจำกัดในขอบเขตของอาณาจักรระดับสูงสุดได้อย่างรวดเร็วแต่สมบัติดังกล่าวนั้นมันไม่ได้อยู่ในการครอบครองของเย่เทียนประตูสิทธิ์ไอสงครามนั้นอาจจะมีมันอยู่แต่สมบัติดังกล่าวนั้นจะต้องมีค่าไปอย่างมากแต่เย่เทียนนั้นก็ไม่มีของที่ต่อรองกับพวกเขาได้และเขาเองก็ไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนสมบัติที่เป็นประโยชน์ต่อเขาได้ส่วนสมบัติธรรมดานั้นประตูสิทธิ์ในสงครามก็คงจะไม่สามารถที่จะทำการแลกเปลี่ยนกับมันได้อยู่ดีอย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ยังคงเดินทางไปที่บริษัทในสงครามเพื่อทำการมองหาบันทึกความรู้ที่สามารถทำให้เนื้อหาของอาณาจักรมีความบริสุทธิ์มากที่สุดหรือสมบัติบางอย่างที่สามารถทำได้ และในท้ายที่สุดแล้วเย่เทียนก็ดูว่ามีสมบัติสามอย่างในแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามเป็นความมืดที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากสำหรับเขาและมันก็สามารถที่จะขัดเกลาได้อย่างรวดเร็วหนึ่งก็คือผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์ซึ่งมันสามารถชำระล้างพลังงานทั้งหมดในร่างกายได้แต่มูลค่าของมันนั้นสูงไปอย่างมากผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์นั้นมีค่ามากกว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในชื่อการดับด้วยซ้ำเพราะผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์นั้นไม่ได้มีไว้ใช้ในขอบเขตระดับสูงสุดเท่านั้นแต่มันล้วนมีประโยชน์ทั้งหมดในทุกขอบเขตดังนั้นไม่จำเป็นต้องสงสัยเลยว่าการใช้งานมันในขอบเขตมรจักรระดับสูงสุดนั้นมันถือว่าสิ้นเปลืองอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างที่สองก็คือเม็ดยาบูซัวซึ่งมันเป็นเม็ดยาชนิดหนึ่งระบบการทำการของแดนสิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดนั้นได้รับการพัฒนาไปอย่างมากแล้วดังนั้นมันจึงมียามากมายที่สามารถช่วยให้บริษัททำการขัดเกลาได้ดียิ่งขึ้นและวัสดุในพื้นฐานแล้วพวกมันก็เป็นยาศักดิ์สิทธิ์ด้วยการที่มียาศักดิ์สิทธิ์เป็นวัตถุดิบหลักยาที่ได้รับจากการขัดเกลานั้นมันก็จะมีผลในการช่วยผู้ตนไปอย่างมากแม้แต่นักทำการเม็ดยาบางคนที่สปรังก็ยังได้ใช้สมบัติต้องห้ามเป็นความมืดประเภทพืชพันธุ์บางชนิดเพื่อทำการทำการเป็นเม็ดยาซึ่งผลลัพธ์ของพวกมันนั้นดีไปอย่างมากและยาบูซัวนั้นก็เป็นยาพิเศษชนิดหนึ่งที่ได้ถูกรวมกันมาจากยาสิทธิ์ชนิดและยังมีเศษชิ้นส่วนของยาดาบรรพบุรุษแต่เม็ดยาชนิดนี้ได้ถูกควบคุมโดยบริษัทต้องห้ามดังนั้นมันจึงไม่เม็ดยาบูซัวในบริษัทแห่งสงครามอย่างที่สามนั้นเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์มันนั้นมีชื่อว่าขวดโจกซึ่งมันนั้นเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของบริษัทแห่งจิงสาและมันก็มีมากกว่าหนึ่งชิ้นซึ่งบริษัทส่วนใหญ่นั้นจะมีแค่หนึ่งอันแต่ก็มีนักบุญบางคนที่มีอยู่หลายอันขวดจกนี้เป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกำเนิดขึ้นมาโดยโลกแห่งโยกโลกแห่งโยกนั้นเป็นโลกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใต้การครอบครองของบริสุทธิ์แห่งหญิงสาวซึ่งโลกศักดิ์สิทธิ์นี้แปลกไปอย่างมากและขวดจกนี้จะสามารถกำเนิดได้หลังจากที่ผ่านไปเวลานานเท่านั้นแม้มันจะไม่ใช่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ระดับที่สูงที่สามารถอยู่ในรายชื่ออันดับของสมบัติศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ผลลัพธ์ของมันนั้นดีไปอย่างมากที่สามารถทำให้พลังงานต่างๆมีความบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ดังนั้นด้วยเหตุนี้บรรพบุรุษคณาจักรของประตูสิทธิ์แห่งสตรีจึงมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมันไม่ได้มีสมบัติทั้ง3อย่างนี้ในประตูสิทธิ์แห่งสงครามแม้ว่าประตูสิทธิ์แห่งสงครามจะมีสมบัติบางอย่างที่สามารถช่วยให้พลังงานบริสุทธิ์ขึ้นมาได้แต่ผลลัพธ์ของมันนั้นค่อนข้างที่จะช้าและไม่ตรงตามความต้องการของเราเย่เทียนได้คิดกับตัวเองผลไม้ที่บริสุทธิ์นั้นก็จะเป็นตำนานไปแล้วเย่เทียนจึงเลือกที่จะยอมแพ้อย่างสมบูรณ์สำหรับเมตตาบูชวนนั้นวัสดุของมันค่อนข้างที่จะหายากและเขาไม่รู้จักผู้ใดที่มาจากบริสุทธิ์ต้องห้ามเลยและในเหตุการณ์คราวนี้บรรพบุรุษแห่งอาณาจักรที่เดินทางมาจากบริสุทธิ์ต้องห้ามนั้นเขาก็ไม่ใช่บุคคลระดับสูงดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่เขาจะมีเมตตาบูชวนอยู่ในการครอบครองแต่ส่วนขวดตกนั้นเย่เทียนรู้สึกว่าเขานั้นมีความหวังอยู่บ้างเพราะนักบุญจิงอี้จะต้องมีขวดจกในการครอบครองอย่างแน่นอนเพราะท้ายที่สุดแล้วนักบุญจิงอี้ที่อยู่ภายในบริษัทแห่งสตรีเธอนั้นก็มีฐานะที่สูงไปอย่างมากดังนั้นพ่อแม่ของเธอจะต้องมอบของจบให้กับเธอ เพื่อทำการช่วยเหลือในเรื่องของการบ่มเพาะซึ่งนี่นั้นถือเป็นเรื่องปกติมันคงจะดีกว่าถ้าเราเดินทางไปหาบริษัทติงอี้เพื่อสอบถามว่าเธอนั้นมีขวดจกอยู่ในครอบครองหรือไม่และถ้าหากเธอมีอยู่เราก็อาจจะขอยืมมันมาใช้สักพักหนึ่งได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับและเย่เทียนจะรับขวดจกไหมหรือไม่นะครับผมไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับของครับ